ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
พื้นที่นี้เป็นของของใครครับ
พื้นที่เช่าค่ะปีละแปดพัน
เจอวิกฤตอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ
แฟนที่เขาเป็นเสาหลักเส้นเลือดสมองตีบฝั่งซ้ายนี่ขยับไม่ได้แล้วคุณหมอก็บอกว่าสมองบวมนะคุณหมอต้องผ่าตัดด่วนเปิดกะโหลกเพื่อระบายสมอง
ในช่วงนั้นยังมี มีหวังไหมครับ
หวัง หวังทุกวันว่าเขาจะฟื้น เราก็สู้กันสุดๆจับมือเขาทุกวันว่าเออเธอตื่นได้แล้วนะ แบบเธอหลับไม่ตื่นอ่ะเรียกก็แบบไม่รู้สึกตัวเลยอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเธอจะกลับมาไหมอะไรประมาณเนี้ย พอเขารู้สึกตัว ดีใจสุดๆเลย ถึงแม้จะแบบไม่เต็มร้อยแต่เราก็ดีใจ
หน้าที่ของลูกมั้ง
เหมือนแบบทดแทนบุญคุณอะไร
โดยไม่ต้องให้ใครมาสั่งก็ดีใจค่ะเราจะทำเพื่อให้เป็นกำลังใจให้เขาแบบว่าเขามีกำลังใจ
พอมาสักพักกุ้งเราก็เกิดมีปัญหาน้ำแห้งอะไรเงี้ยกุ้งมันอยู่ไม่ได้ตายขาดทุนทุกคนต้องช่วยกันหมดน้องมนเงี้ยน้องวัดก็ต้องช่วยขุนกุ้งรับจ้างย่าย่าเขามาเลี้ยงแทน
ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเจ้าของนะแต่วันนี้เขากลับไม่ใช่เจ้าของแล้วแต่เขายังทำนะเพื่อปากท้องของตัวเองนะแต่ละชีวิตเนี่ยคือไม่หยุดเลยนะครับคือช่วยๆกันหมดต้องช่วยกันในการทำทำงานนะครับเลี้ยงดูปากท้องของตัวเองทั้งครอบครัวนะต้องอยู่ด้วยความแบบยากลำบากนะฮะ
แล้วรายได้คือ
เราไม่ได้คิดเป็นเดือนเป็นวันซื้อกับข้าวแต่ละอาทิตย์ย่าก็จะเป็นคนซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ให้เหมือนเราก็รับจ้างแหละแต่เราไม่ได้คิดว่าเออย่าต้องให้เราเท่านั้นเท่านี้นะ
ลูกชายก็เป็นเสาหลักอันนี้ถ้าเขาทำไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครแล้วจะทำยังไงตอนนั้นตอนนั้นย่าก็ไปรับจ้างเขาขุดกามามาก็มาเลี้ยงกุ้งเองก็มีกำนันเนี่ยพอเลี้ยงกุ้งเราก็ไม่มีทุนมาก็บอกให้กุ้งมาห้าหมื่นบาทพอขึ้นได้เราก็ไปคืนเขาเดี๋ยวก็เหลือไว้มั่งนิดหน่อยค่าไฟค่าใช้จ่ายทุกวันแต่ละอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ไปซื้อกับข้าวตลาดนัดประมาณพันหนึ่งก็กินอยู่ไปอาทิตย์หนึ่งเลย
กี่ปีแล้วครับแม่ในการเลี้ยงกุ้ง
ก็จะยี่สิบปีแล้ว
ตอนนี้รายได้ที่เป็นของแม่จริงๆอ่ะ
ปลูกผัก
คือปลูกตามคันบ่อเงี้ยเหรอครับ
ใช่คันบ่อที่ว่างๆอ่ะเราจะลงผักหมดเลย
เงินที่ติดตัวแม่ตอนนี้จริงๆมีเท่าไหร่ครับ
มีในกระเป๋าไม่ถึงร้อย
แม่เก่งมากค่ะพ่อตัวเบ้อเร่อเลยแล้วแม่ตัวนิดเดียวเองแล้วแม่ดูแลพ่อแบบว่าทำได้ทุกอย่างเลยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่เอาปัญหามาใส่ลูกพยายามที่จะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดอะค่ะแล้วก็ให้จบเรียนไปทำงานไปอะค่ะเพื่อที่จะได้แบบเอาเงินมามาทางบ้านด้วยแล้วเราก็ยังได้เรียนสูงๆขึ้นนะคะ
ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง